ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องพัสดุนะครับท่านผู้ชม เขาบอกให้ถ่าย กรุณา โปรดถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ตอนแกะกล่องเนี่ย2ชิ้นมาจากร้านเดียวกันนะครับ นี่เขาก็บอกให้ถ่ายไว้เหมือนกัน เพื่อผลประโยชน์ของท่านเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบูทนะครับ บูทเพลานิ้ว2เรานี่แหละ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู บูทเหล็ก นี่ครับ ราคา98 บาทนะครับ นี่ น่าซื้อมากเลย ผมบอกเลยว่าราคานี้น่าซื้อนะครับ ผม จะเอามาทำอะไรเดี๋ยวจะ บอกตอนท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่ให้ดูหรอกให้ดูเนื้อเหล็กก่อน เขากลึงได้สวยนะครับ นี่ สวยนะครับ รูในนิ้ว2ข้างนอก50นะครับ ยาว70 เซน ตอนนี้ตรงปก นี่ครับ แล้วมาดูตัวนี้นะครับ อีกชิ้นถ่ายรวมกันเลย ผมจะแกะด้านหลังนะครับ เอามาทำอะไรรถเกี่ยวข้าวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาทำอะไรรถเกี่ยวข้าว ตัวบูทเดี๋ยวจะบอกว่าเอามาทำอะไร แต่ ตัวนี้ให้ดูก่อน ตัวนี้คือเกลียวดัน เขาเรียกเกลียวดัน เกลียวเร่ง เขาก็แพ็คมาดีนะครับ นี่เปิดกล่องพัสดุดูครับ ดูการแพ็คสินค้าเขา ถือว่าแพ็คมาดีนะครับ นี่ โอ้ย เอาวางพื้นเลยแหละ ได้ตัวเมียมา2ตัว ตัวผู้หนึ่ง ตัวผู้หนึ่งตัวจะเป็นตัวเมีย2เขาบอกว่ามีเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวซ้าย ตัวนี้เป็นเกลียวขวา นะให้ดูก่อน ใช่ ตัวนี้เป็นเกลียวขวานะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวซ้าย ตัวนี้เป็นเกลียวขวา ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามาทำอะไร ตัวนี้เอามาเป็น ตัวตึงโซ่คอนะครับ เอามาทำตัวตึงโซ่คอรถเกี่ยวข้าวนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูราคา391 บาทนะครับ ชุดนี้391 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ตัวนี้เอามาทำบูทตัวนี้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ที่อยู่ในโซ่คอนั่นแหละ แต่ที่จริงแล้วมันไม่น่าจะใส่เป็นสเตอร์นะครับ มันน่าจะใส่เป็น แป้นกลมนะครับเป็นบอลกลม ที่ใครได้ดูในคลิปที่แล้ว ก็คือตัวนั้นแหละนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าปากนะหน้าคอนะครับ ตัวนี้มันเยินนะครับ มันเยินมันหลวมนะครับ มันหลวมนะครับเนี่ย ใส่เข้าไปมันก็ไม่ตรงหรอก เราจะเชื่อมก็ไม่ ได้ศูนย์ ก็เลยเอาตัวใหม่มานะครับ นี่ครับเผานิ้ว2ฟิตเปีย ซื้อมาเพิ่มนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็จะส่งลงกลึงครับ ให้เขาเปลี่ยนตัวนี้ให้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตัวนี้ใส่แทนแล้วก็กลึงตัวนี้ออก ให้มันเหลือประมาณ6 นิ้วครึ่ง แล้วเราจะเอาเหล็กแบนมาวิ่งรอบ นะครับ แล้วก็จะประกอบเข้าที่คอ นี่ ตีไปเลยตัวละ100 2 ตัว200นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปให้ลงกลึงทำ แล้วก็ เขาจะคิดเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอาไปส่งลงกลึง เขาจะเปิดไหมก็ไม่รู้นะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวคนที่คิดภาพไม่ออกเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ เอามาทำตัวดันโซ่ทำยังไงวะ บางคนสงสัย แต่เนื้องานสวยมากเลยครับท่านผู้ชม สวยแบบชนิดที่ว่า ไม่อยากจะเชื่อมเลย ไม่อยากใช้งานเลย นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้น่าจะ1 นิ้วนะครับ ความโต1 นิ้ว อันเดิมเขาเป็น6 หุนท่านผู้ชมดูนะ6 หุนหรือกี่หุนไม่รู้เล็กกระติดเดียวนี่ เทียบกันดูเลย นะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่6 หุนเลย อันนี้น่าจะ5อันนี้น่าจะ6เราก็หา ปลอกสวมใหม่นะครับปลอกตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราก็เริ่มสะสมอะไร เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปาดทำใหม่นะครับท่านผู้ชม มันขี้เหร่เกินไป มันเริ่มจะเสียทรงหมดแล้ว มา นี่แหละเริ่มสะสมอะไรครับเริ่มสั่งทีละนิดทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อย นะครับ ส่วนโซ่ยังไม่ได้ตัดเลยท่านผู้ชม ก็ ตัดก็ไม่น่ายากเพราะว่าสลักเราไม่เอาอยู่แล้วเนาะ ใช้แก๊สเจาะให้มันเป็นรูเข้าไปสองข้างนะครับ สองข้างเจาะให้มันเป็นรูเข้าไป พอมันเป็นรูแล้วมันจะเริ่มหดตัวนะครับเจาะสลักนะมันอย่าให้มันโดนลิงก์ เจาะสลัก แล้วก็ตีออก ถ้าเราไม่เอาสลักแล้วเราเจาะทิ้งไปเลย อ่ะ ตอนนี้นะน่าจะทำตอนเย็นคิดว่า เอาไว้ทำตอนเย็นดีกว่า วันนี้วันอาทิตย์มัน ก็มีเวลาว่างอยู่หรอกแต่ว่าแดดมันส่องนะครับช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงถึงบ่ายมันโดนแดด ก็เอาไว้ทำตอน4 โมงเย็น แล้วก็หา เรียกคนมายกช่วย เอาไปกับบูธนะครับ เอา คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ